โอ้ยตะเกียบ
แม่หยัง
มันเป็นหยังในชีวิตข่อยแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่เฮ็ดอิหยังก็คือกัน บ่เคยสมหวังจักอย่างแหม
โอ้ยเล็กเอ้ย ก่อนมึงสิเฮ็ดโตสมหวังน่ะ มึงเฮ็ดโตให้มึงสมประกอบกับพ่อหรือบักอันนี้ สมประกอบแล้วบ่โตมึงหั่นเฮ้ย มึงจะไปหาความสมหวัง
ร้านปรึกษาเนี่ยก็จังซั่นจังซี้เจ้า
แม่นหยังล่ะหน้าร้านนี่แม่นหยังกัน
เอ้าข่อยก็เว้ากับมันว่าอั่น มันว่ามันเฮ็ดหยังมันก็บ่สมหวังยาย
อืม
อันนี้ก็ล้มเหลวอันนั้นก็ล้มเหลว ข่อยก็เลยบอกมันว่าเออก่อนมึงสิไปเฮ็ดโตมึงสมหวังมึงเฮ็ดโตมึงให้สมประกอบก่อนข่อยว่าจั่งซี้ ข่อยผิดบ่ยายข่อยสอนหลานแบบเนี้ย
อืม
แม่นบ่ซั้น
มันก็แม่นความหน้ามึงหั่นล่ะ
อืม
อันนี้ก็ได้ ยังมาซ้ำเติมอีแม่ก็ได้
อืม
งึดหลาย
เล็กเอ้ย
อิหยังแม่
กูสิบอกเด้อ
อื้อ
ผู้ใดก็สร้างที่เขาบ่มีอั่นแผลบ่มี ความล้มเหลวนั่น ก็คือเขาบ่มีประสบการณ์
โอ้ก็สะพอแล้วแม่อีพอประสบการณ์หลายเนาะ ร้อยหินเล็บเต็มหลังหมอกกอกอยู่
อุ้ย รอยเล็บเต็มหลัง อุ้ยมึงไปเห็นปานนั้นบ่บักอันนี้
เนี่ย
รอยหมากเล็บแมวข่วนแล้วตัวนั้นแล้วเข้าไปน้ำเล็บแมวหั่นน่ะ
ไปเบิ่งซะก่อนเนี่ย
หืม
น้ำเล็บเบี้ยวหรือน้ำเล็บหยัง
จักแล้วไปเห็นลาดฟ้า <laughs> เอ้า
มันเล็บอีแม่นบ่
เอื้อย อันบักเล็กมันเว้าก็แม่นความมันเดะเนาะความสำเร็จก็ซะแม่นนานมาฮอดเนาะมันก็บ่ย่างลัดธงมาโลดความสำเร็จหั่นเจ้าว่าบ่ แม่นตั่วมันนานสำเร็จแหม
ให้มันยางลัดธงมา
เออ
ก็สร้างว่าเนาะมึงก็ได้
บ่กระเทือนหลายเจ้าคือบ่ให้มันเหาะมาโลดซั่น
โอ๊ยบักอันนี้กูก็จักได้จั่งซั้นล่ะให้มันหอมมาโลด
หือ
มันน่าสำเร็จโพดเฮ้ย
มันสั่งได้คืออั่น พัสดุนี่ใครล่ะบ่
เออ
โอ้ยมันก็นานมาโพดความสำเร็จหั่นมีตายแต่ปัญหาเว้ย
โอ้ย เจ้าสิไปคิดไปยากหยังกับปัญหานั่นนี่นะเกดทุกปัญหามีทางออกดอกนะ
เออ
มาจักจอกสักวันมื้อนี้
เออถูกใจกูอยู่อันนี้
สมเขียวเนาะ
เออสมแขวอีหลีบักอันนี้
เข้ากันคักเนาะ
หวย โอ้ย เว้าก็เว้าตั่วเนาะยายทุกมื้อนี้ข้อยก็บ่อยากไปกินดอกเหล้าหั่น
อืม
กินแล้วก็มีแต่คนว่าบ่ดีบ่ดีโอ๊ย
โอ้ย วงการมันก็จังสั่นล่ะสลอเชเล บ่ได้ยินบ่คำว่า
ว่าหยัง
สำเนียงสอภาษากิริยา
กิน ซอสกุลนั่นบ่ยาย
สลอเชเล สอดเรื่องผู้นั้นผู้นี้
อุ๊ย
มันคือนั่นดับแนวแถบุซุ่มนิสัยจังสิ
เอ้ายายอันนี้แหม
ไปบ่เจ้า
เอ้าเล็ก
อืม
เอาเว้าอยู่นี่แล้วว่ากูสลอสแลบ่บักอันนี้
จักแล้วคิดเอา
อ้าวยายอันนี้แหม
โอ๊ย <laughs> จำได้ล่ะเนาะ เออ เสียงก็แปลกแปลกอยู่ แต่ก็จำได้อยู่ จ้า <laughs> คือเก่านั่นล่ะ อืม ก็พอได้อยู่ได้กิน เว้าพื้นกำไรก็บ่ค่อยมีเท่าใดดอก ก็อยู่ดีสำบายอยู่ตั่ว
เอ้า
<laughs> เออ เออ
อีแม่
หยัง
คุยกับไผเดี๋ยวนี้
อั่น จ้าจ้า <laughs> คุยกับหมู่กูล่ะเนาะ
บ่นึกว่าคุยกับอีพ่อเดะเดี๋ยวนี้
หือ พ่อมึงกูว่าสิคุยนำ
เอ้าเป็นอิหยังกันอีก
โอ๊ย ลูกชาย ลูกชาย
ผู้ใดเดี๋ยวนี้
เอ้า
ใช้เบิ่งเบอร์ดู
แหม มิดมิด
ฮ้วย
call center
call center ตั่วหั้นน่ะ
อะก็ call center ตั่วมันเป็นหมู่กูเนาะ
โอ้ยวางสายเดี๋ยวนี้เลย
เอ้า เอ้า บักอันนี้
เออ
เอ้า
อิหยังเดี๋ยวนี้จั่งใดจั่งไปคุยกับเขาเจ้า
เอ้า เอ้า ก็หมู่กูเนาะ
รู้จักกันแต่ตอนใดจั่งว่าเป็นหมู่หั้น
คันเขาโทรมาหากูดู๋ก็รู้ตั่วบัดนี้
โอ้ยเจ้าล่ะบ่ย้านเขามาอั่นดูดเอาเงินเจ้าเนาะ
โอ๊ย สิไปย้านเฮ็ดหยัง ดีแล้วตั่วเขามาโทรเป็นหมู่คุย
เอ้าคือสิว่าจั่งซั้น
เขาล่ะเว้าดีแท้
โอ้ยคนบ่รู้จักกันไปหาคุยอย่าไปหาเฮ็ดจั่งซี้อีกเทื่อบ่เห็นบ่รับสายเกินสองนาทีน่ะเงินในบัญชีเหี่ยเลยเดะ
โอ๊ย มันสิเอาแต่ไสมาดูดเงินกูบ่มีอยู่ในบัญชีหั้น
โอ้ยก็แม่นแหล้วเนาะเจ้าถอนเงินสดมาไว้เรือนพี้แม่นบ่
สิถอนอยู่ไสกูบ่ได้ไปฝากจักเทื่อ
เอ้าแล้วเงินอยู่ไสซั้น
เงินก็อยู่เรือนนี่ล่ะ
โอ้ยเจ้าเอามาไว้จั่งซี้บ่ย้านอีพ่อลักบ่
ย้านพ่อมึงลัก
เออ
โอ๊ย ย้านมึงหั้นเป็นหยัง
เอ้า
มึงตั่วแฮ่งลักดู๋กว่าพ่อมึง
โอ๊ยข้อยลักบ่กี่เทื่อหนึ่ง
นั่น คักแท้ดอก
ข้อยลักเอาข้อยก็เอาแต่แบงก์ย่อยเดะล่ะ
แบงก์ย่อยมึงบ่ใบพัน
ก็ข้อยเอาใบเดียวคันข้อยเอาหลายใบเจ้าก็สิว่าข้อยอีกเนาะ
หือ จั่งแม่นพ่อมึงผู้เดียวก็พอแล้วนะ อั่นลักเงินกูนี่ มึงก็ยังมาเป็นคือพ่อมึงอยู่ เว้ามาแล้วกูอยากเว้าเรื่องพ่อมึง ไคตั่วนี่เขามีหมู่โทรมาหากู เขาล่ะโทรมาดู๋แท้
โอ้คันมีเงินในบัญชีนี่เดี๋ยวก็เหี่ยเบิดล่ะเจ้าหั้น
โอ๊ย มันสิเอาของกูได้
เขาบ่ถามบ่ว่าชื่ออิหยังหั้น
เขาก็รู้เบิดนั่นแหล้วเนาะ กูก็บอกเขาเดะล่ะ
บอกว่าจั่งใด
บอกชื่อบอกนามสกุลมันรู้ฮอดบ้านเลขที่พู้นแหล้ว
ป๊าดมันคือสิรู้จักปานนั้นเดี๋ยวนี้
เอ้า ก็ซั้นมันก็สิว่าหมู่บ่ เขาก็ว่าเขาสนใจกูเนาะ เห็นอยู่ในเฟซ
อืม
อยากรู้จัก อื้อ เขาล่ะเว้าม่วนเว้าดีแท้ เขาล่ะเฮ็ดงานอยู่บริษัทบักใหญ่พู้น
โอ้ คันโทรมาเทื่อหน้าเจ้าก็อย่าไปรับสายมั่วซั่วเด้อบัดนี้เด้อ โอ้ยเว้าแล้ว
เอา โทรศัพท์เขาก็มีไว้ให้โทรเนาะ
มันก็แม่นอยู่หั้นล่ะยายเอ้ย
เขาโทรมาบ่รับสิอั่นมีไว้เฮ็ดหยังซั้นน่ะ
เจ้าคือว่า อั่น สิไปเฮ็ดบุญกับอีพ่อ
โอ๊ย กูก็ชวนพ่อมึงแล้วมื้อเช้านี่
เป็นหยัง
ชวนยามใดชวนยากคือหยังนี่
บ่ไปอีกแล้ว
โอ๊ยมึงหั้นชวนได้ชวนให้กูดู
โอ้ย เคยชวนเลาอยู่ หว่างเข้าพรรษาน่ะก็บอกว่าอีพ่อปะเราไปเฮ็ดบุญเข้าพรรษาปะ
อืม
เจ้าบ่เฮ็ดบุญน่ะกินแต่เหล้า วัดก็บ่ไป บาตรก็บ่ใส่ เจ้าบ่ย้านบ่ข้อยว่าหั้น ตายไปสิบ่ตกนรกบ่ข้อยว่าจั่งซี้ รู้อยู่บ่คำตอบเลาว่าจั่งใดเจ้าว่า
เลาว่าจั่งใดล่ะ
เลาว่าซุมื้อนี้ก็ส่ำเลาตกนรกทั้งเป็นเลาว่า
ส่ำตกนรกทั้งเป็น
เออ
มันคือว่าจั่งซั้น
มึงก็เบิ่งแม่มึงแหน่หั้น ยืนเฮ็ดจึ่งจึ่งอยู่ กูนึกว่ายมทูตเลาว่า
เอ้ย ว่ากูคือยมทูต
ก็เลาว่าจั่งซั้นข้อยก็บ่รู้นำดอก
อุ้ยคือเว้าคักเนาะ มึงก็คือกันล่ะมึงอย่าไปเอาอันนิสัยพ่อมึงมาใช้
โอ้ จักไปเอาอิหยังมาใช้จั่งว่าจั่งซั้น
ไปวัดไปวาหัดทำบุญทำทานแหน่ ใหญ่ปานนี้แล้วไปอั่นซุมื้อนี้มันแฮ่งอึดคนไปวัดไปวาผู้ชายนั่น
โอ้ย ข้อยก็ไปอยู่
ไปเคนพาข้าวพาน้ำถวายพระเพิ่นก็สิได้บุญได้กุศลตั่ว
อีพ่อเลาเว้าให้ข้อยฟังอยู่เดะ เลาว่าไปวัดล่าสุดกับเจ้าก็บ่แม่นตอนนั้นไปสาบานอิหยังพู้นน่ะ แต่โดนแล้วบ่
โอ๊ยบ่แม่นใกล้สิพอปีแล้วบ่
อืม
สาบานให้เซากินเหล้ากินยา ว่าอั่นกินมานี่จักปีแล้ว ให้มันพักผ่อนแหน่เป็นหยังตับนั่น
อืม
ก็ไปสาบานออกได้จักมื้อก็กลับมากินคือเก่า
โอ้ย เลาก็กินมาแต่ใดเท่าใดเนาะ สิให้เลามาออกมื้อสองมื้อเลาก็มาสิเฮ็ดได้
โอ๊ยบ้านเมืองเขาเจ้าก็ออกทืดทืด เขาก็ยังเซาได้
คันเลาให้เจ้า อั่น เซาจ่มภายในสองมื้อสามมื้อเจ้าสิเซาได้บ่ซั้น
อื้อ สิให้กูเซาจ่ม
ก็สิจั่งซั้นตั่วเนาะ
ฮ้วยกูบ่ได้เป็นกึกเป็นใบ้เนาะ
เลาก็กินมาแต่ใดเท่าใดเนาะ ก็บอกเลาจ้อร้าย คือบ่บอกตั้งแต่คบกันมาแต่แรกแรกพู้นซั้น
โอ๊ย แต่แรกแรกพู้นก็คือจั่งไคอยู่ เหล้าบ่กินยาบ่สูบ
อืม
บัดมาอยู่นำกูจั่งใดล่ะเอาเบิดซุอัน
เอ้า
นอนก็โกน นอนใกล้ก็บ่ได้นอนบ่หลับ
ก็คือยังทนเลาอยู่ซั้น เลามีข้อดีอยู่บ่ข้อยถามแหน่
ฮ้วยเว้าพื้นข้อดีนี่หาบ่เห็นแหล้ว
เอ้า เลาคือสิเสี่ยงไว้ดีคักเนาะ
เสี่ยงดีจนหาบ่พ้อพู้นแหล้ว
เลาก็เว้าอยู่เลาว่าชีวิตเลานี่บ่ย้านตายดอกเลาว่า เกิดมาใช้ชีวิตเทื่อเดียวเลาว่าหั้น อิหยังที่เฮ็ดแล้วมีความสุขก็เฮ็ดโลดเลาบอกผมเดะหนิ
พู้น
อืม
อืออยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ด
อัน แม่น อันที่มึงเห็นกูไปเที่ยวคาราโอเกะนั่น มันก็เป็นความสุขเล็กเล็กน้อยน้อยกูเลาว่าหั้นน่ะ
นั่น
ข้อยก็เลยว่า อั่น ความสุขเล็กเล็กน้อยน้อยเจ้าหั้น คันอีแม่เลารู้หั้น มันสิเป็นความทุกข์เดะข้อยว่า
เออ
ก็บ่ฟังเดะ
อั่นความสุขเล็กเล็กน้อยน้อย
อืม
คันกูรู้นั่นก็ตายโลดแหล้ว ลองเบิ่งซั่นตั่วกับกู
เอ้า ยายนั่นคือมาไวแท้วะ คือว่าไปงานเทิงดี ไปหยังอีมาไวโพดแท้
โอ้ย
อืม
อื้อ เอาบ่ทันได้แล้วอยู่ติเดี๋ยวนี้เหลาเบ็ดนี่
บ่แล้วเอาคือมาไวแท้เฒ่า
โอ้ย บ่มีแนวเฮ็ดดอก ลูกหลานพี่น้องเขาเจ้าก็มาเต็มอยู่
โอ้
อืม
ลูกหลานเขาเจ้าพี่น้องเขาเจ้าหลาย
หลายมาแต่ภาคเหนือภาคใต้แต่กรุงเทพก็หลาย
โอ้
เขามาเบิด
อืม
อันว่าบ่อึดแนวอยู่แนวกินเขาก็เฮ็ดช่วยกันคืบคืบอยู่เป็นตาสะออนก็ยังว่า
อืม
อืม จั่งว่าคันแม่นคือจั่งเจ้าตายนี่สิมีผู้มาคือเขาเขาบ่บุข้อยว่า
หลาย ฮึ ก็สมมุติซะบ่ได้บ่
เออ จักสมมุติจักจริงล่ะ
เออ
ข้อยย้านสิมีแต่ซุมไฮโลหมู่เจ้าหั้นอยู่
โอ้ย ก็ซุมไฮโลหมู่ข้อยก็ซุมหมู่ไผเจ้าแน่แหล้ว สิบ่หลายอยู่บ่
อันนั้นเขาเจ้าละแตกโคบโคบอยู่เป็นตาสะออนลูกหลานเขาเจ้านั่นช่วยงานก็ดีคือหยังนี่
อืม
โอ้ย คันอย่าให้คือความฝันข้อยเถอะเว้ย
ก็ ฝันแนวใดอีกบาดนี้
ข้อยแฮ่งฝันแม่น
มา แม่นอยู่ดอกเจ้าฝันแม่นอีหลีนั่นล่ะ ฝันแนวใดล่ะ
ฝันว่าเจ้าตายนั่นแหล้ว
ว้าย ฝันว่าข้อยตาย
เออ
โอ้ย
เจ้าบ่สังเกตเบิ่งบ่ไล่มาแต่ละคุ้มละคุ้มแล้วหั้น
อือ โอ้ ไล่มาคุ้มเหนือพุ่นก็มา คุ้มกลางก็มาเอามันใกล้คุ้มเฮาแล้วตัวนี้แหม
มันประมาทบ่ได้เดะคนเราซุมื้อนี้
โอ
เห็นกันอยู่มื้อวานมื้อก่อนนี่
้
จั่งใดจั่งว่าตายแล้วบัดนี้แหม
เนาะ โอ้ใกล้คุ้มมาฮ้วย อย่าว่าเด้อ มาใกล้เจ้าของ บ่แม่นดอกข้อยบ่ตายง่ายดอก
เออ
อืม
เจ้าจื่อพ่อเฒ่าพรได้บ่หมู่เจ้า
โอ้ยก็จื่อได้ล่ะเนาะ
เออ เลาก็มา
โอ้เลามาอยู่ติ
เออ ไทบ้านเก่ามาหลายตั่ว
โอ้
เขาเจ้าถามหาเจ้าทืดทืดอยู่
บ่
อืม
โอ้
เขาเจ้าละว่า โอ้ย สมัยแต่กี้เนาะ สะออนเจ้ากับผัวเจ้าหั้นว่าซั้น
เออโอ้เขาเจ้าย้องเขาบ่
เออ ไปไสก็เห็นไปนำกันลองซองลองซองคืองัวงามคู่นี่
เออ อืม อืม
เพิ่นว่า ญ้องสะออนแท้สะออนว่าข้อยหั้นได้ผัวไค
เอ อ เออ
อือ
แล้วซุมื้อนี้เด้เฒ่า
ซุมื้อนี้เขาเจ้าก็ว่าคือเก่าหั้นแหล้ว
บ่
ว่าคืออั่น
โอ้
ดอกฟ้ากับหมาเซเว่น
เอ้อ คือดอกฟ้ากับหมาเซเว่น
เออ
อุ้ยเนาะ
จักแม่นบ่สมกันคักจั่งว่า เจ้าเคยเห็นบ่หมาเซเว่น
โอ้ยก็บ่ล่ะ
แม่นแล้วเจ้าบ่ไปจักเทื่อ
แล้วมันเป็นแบบไรล่ะหมาเซเว่น
หมาเซเว่นก็คือมันนอนอยู่หน้าประตูเซเว่นน่ะ
เออ
มันเข้าไปบ่ได้
เออ
มันก็อาศัยยามคนย่างออกย่างเข้าพอได้ยินนั่นล่ะ
โอ้ยเว้าไปเนาะเจ้าก็ได้โอ้ย
เออ ข้อยอั่น อั่นไปเห็นอั่นผู้สาวเก่าเมียเก่าเจ้าตั่ว
เป็นจั่งใดล่ะเราอยู่ดีสำบายอยู่บ่อยู่ดีมีแฮง
อู้ยข้อยอยากให้เจ้าไปเห็นเดะก็ยังว่า
อืมเป็นแนวใด
อั่นเมาว่าซั้น
เออเอ้าเป็น
ผมนี่ก็คือสิบ่หวีดอกข้อยว่า
เอาเป็นจั่งซั้นบ่คุมื้อนี่
โอ๊ย ข้อยอยากให้เจ้าไปเห็นอยู่ ข้อยว่ามันฉลองอิหยังกะด้อกะเดื้อแท้
อืม
มันก็สิดีใจคักปานนั้นบ่ได้ปะกันกับเจ้าข้อยว่า
เออดีใจได้ปะกันกับข้อย
ซั้นตั่ว มันจั่งกินคักกินแหน่
โอ้
เฒ่าปานนี้บ่ทันได้เซาเมาอยู่แหม
โอ้มันคือปานนั้นบ่เดี๋ยวนี้เออเว้าแล้วก็เว้า
หยัง
เป็นจั่งใดกว่าเฒ่าเมียเก่าข้อยงามบ่
โอ้ ถามข่าว
เออก็อยากถามข่าวแหน่เห็นว่าก็ได้
โอ๊ย ข้อยก็อยากให้เจ้าไปเห็นอยู่
เออ
แต่ว่าคันแม่นเจ้าไปมื้อแลงก็สิเห็นอยู่ดอก
เออ
เว้าพื้นงามก็งามอยู่หั้นล่ะ แต่ว่าก็บ่สู้ข้อยดอกหวา
เออ อืมบ่สู้เจ้า
เจ้าก็รู้อยู่ตั่ว สมัยแต่กี้
เออ
คุมวัดนั่นก็ว่าแม่นข้อยนี่ล่ะผู้หนึ่ง
งามกว่าหมู่
เออ
เออก็แม่นอยู่ดอกงามอยู่คันซั้นก็บ่ได้มาอยู่นำเจ้าเท่าคุมื้อนี่ล่ะ
จั่งว่าข้อยงึดอั่นเมียเก่าเจ้านั่นล่ะ แต่ว่าเมานานเลิกนานแล้วแท้ ฉลองก็สิฉลองคักฉลองแหน่ ก็คือสิดีใจโพดได้ปะกันกับเจ้าหั้นแหม
อืมจักแหล้วจักเขาสิดีใจจักเขาสิเฮ็ดแนวใดแหล้วเนาะอืม
แต่ว่าก็บ่แน่คือกันล่ะหวา
อืม
คันข้อยได้เลิกได้ปะกับเจ้าข้อยก็สิฉลองคือมันนั่นล่ะ
โอ้ยโอ้ยเจ้าก็เว้าไปเฒ่าปานนี้แล้วสิไปเลิกกันจั่งใดเดี๋ยวนี้หาเว้า
ข้อยคิดว่าคันแม่นได้ปะอีหลีคือสิหวิดเวรหวิดกรรมคือสิส่วงวะโลดนะ
อืม โอ้ยน้อ อิหยังก็ได้
แต่กี้หั้นข้อยก็ได้ยินแต่ผู้เฒ่าเพิ่นว่าเนาะ
อืมว่าแหน่
คันมีครอบมีครัวแล้วหั้น มีลูกมีเต้าแล้วมันสิเป็นภาระ
ภาระอิหยังเฒ่า
บัดซุมื้อนี่ข้อยรู้แล้ว
รู้จั่งใด
ลูกเต้าเขาก็บ่ได้เป็นภาระดอก
ผู้ใดล่ะ
เจ้านั่นนะภาระ
เฮ้อ ข้อยนี่เป็นภาระ
แต่มื้อเริ่มต้นเลยล่ะ
เฮ้อ โอ้ย เว้าไปเนาะเจ้าก็ได้ อยู่กันมาจนปานนี้แล้วก็ยังสิให้ว่าข้อยเป็นภาระอยู่ อิหยังข้อยก็ได้เฮ็ดให้หมด เจ้าก็ยังบ่พอใจอยู่บ่เดี๋ยวนี้ เฮ็ดคุอันคุอย่าง พอได้อยู่ได้เซาไปไสใช้ไปไสข้อยก็ไป อื้อ ครอบย้านบ่ถูกใจเนาะ อันนี้โลดยังมาว่าข้อยเป็นภาระอยู่ ข้อยก็เฮ็ดให้คักปานนั้นตั่วเจ้าก็ได้ รึเจ้าว่าจั่งใดซั้น
ภาระในชีวิตข่อยนี่นะ
เฮ้ย
มันบ่เป็นอิสระ
เว้าอยู่เดี๋ยวนี้เจ้าอยากเป็นอิสระซั้นบ่เดี๋ยวนี้ โอ๊ย ก็โพดไปดอก โอ้ย เฒ่าปานนี้ก็อย่าไปคิดเป็นอิสระเถาะเฒ่า ลูกเต้าก็มีแล้วเนาะ
แต่ว่าข้อยเห็นผู้ใดเขาเจ้าบ่มีลูกมีผัวจ้าแม่นเขาเจ้าดี
เอ้า ก็เขาเจ้าบ่มีลูกมีผัวเนาะ อันนี้เราก็มีลูกมีเมียมีลูกมีผัว เฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ อยู่นำกันมาเท่าปานนี้แล้ว โอ้ย เจ้าก็อย่าไปเว้าหลายปานนั้นแหมเฮ้ย เห็นว่าก็ได้ เว้าจั่งใด เว้าให้ข้อยคิดเดะเดี๋ยวนี้
ฮ้วย ผัวเมียกันนี่ข้อยว่าอยู่นำกันนี่มันใช้เวรใช้กรรมกันเดะ
จั่งซั้นบ่
เจ้าคิดเบิ่งดูเจ้าอยู่นำข้อยเจ้าดีบ่เจ้าว่า
ฮ้วย มันก็ห่าลางเทื่อมันก็ดี ห่าลางเทื่อมันก็บ่ดีเนาะ
ก็จั่งซั้นแหล้ว
ก็เอ้อ ก็อย่าไปคิดเอาแหมแนวบ่ดี เจ้าก็คิดแนวมันดีแหน่แหม
คันสิให้ข้อยคิดหาแนวมันดีนั่น
อืม
ข้อยยังคิดบ่พ้ออยู่แหม
เดี๋ยวนี้หั้น โอ้ย เนาะ เว้าก็เว้าไป เลยเลยสิบ่มีแนวดีจักอันบ่ข้อยเดี๋ยวนี้
ตั่วมันจั่งคิดหาบ่พ้อ
เอ้อ คันเจ้ามาเว้ามาจั่งซี้แล้วก็ให้ข้อยถามเจ้าแหน่
อืม
ข้อยนี่มันมีข้อดีบ่
โอ้ ถามหาข้อดีเจ้า
เออ ก็อยากถามจั่งซั้นเดะเดี๋ยวนี้
ให้ข้อยคิดเบิ่งดีดีก่อนเด้อ
อืม เอาคิดเบิ่ง
บ่มีดอกหาบ่เห็นคิดบ่พ้อ
เฮ้อ
ส่วนหลายนั่นเห็นแต่ข้อเสีย
เอ้อ โอ้ยเนาะ เจ้าก็เว้าไป จักคิดหรือบ่คิดเว้าก็ได้ โพดแล้ว คิดหาข้อดีของข้อยได้แหมยามมันดีมันก็มีอยู่เนาะ เห็นว่าก็ได้ เออเฒ่า
หือ
เจ้ามาแต่เรือนงานน่ะเจ้าได้แนวกินมาอยู่บ่
โอ้ยจักสิไปเอาอิหยังเขาเจ้าละ ข้อยก็กินแล้วข้อยก็จั่งมา
โอ้ยเนาะ
เจ้าบ่ทันได้กินบ่เดี๋ยวนี้
บ่แหล้วก็บ่ทันได้กินข้าวแล้วก็ท่ากินข้าวนำเจ้าเนาะ
เออว่าแล้วก็มื้อแลงอั่น ลูกมันได้ปลามันนั่นเราเฮ็ดแปะซะกินเนาะมื้อแลงเนาะ
เออ
บ่ได้กินโดนแล้วคือสิแซ่บหวา
โอ้ย เว้าหลายเถาะ
หยัง
คันคนผู้เก่าเฮ็ด มันก็บ่แซ่บคือเก่าหั้นล่ะ
ผู้เก่าเฮ็ดก็บ่แซ่บคือเก่า
เออ
เฮ้ย เออ
อืม
เจ้าจำร้านอีแดงอั่นปากซอยนั่นได้บ่
เออก็จำได้แล้วเนาะ
เขาปิดแล้วเด้อเดี๋ยวนี้
เอ้าเขาคือสิปิดเดี๋ยวนี้
บ่เห็นมันเปิดขายหลายมื้อเห็นแต่ปิด ป้ายไว้ว่าอั่น ปิดกิจการชั่วคราวว่าซั้น
เออ
ข้อยว่ามันสิเจ๊ง
ปิดกิจ โอ้ย มันสิเจ๊งจั่งใด เขาปิดกิจการไว้ซื่อๆ
โอ๊ยขายไปขายมาก็สิขาดทุนก็สิเจ๊งก็
อืม
เซาเท่านั้นตั่ว ข้อยรู้อยู่ว่ามันเจ๊งญ้อนหยัง
เจ๊งญ้อนหยัง
ผัวมันน่ะน่าลักเหล้าไปสู่หมู่กิน
เออ
คันแม่นข้อยเปิดก็สิคือกันล่ะกับมัน
เออ
เจ้าก็สิเที่ยวลักแต่เหล้าข้อยไปสู่หมู่กินคือกันถ้าเบิ่ง
เว้าอิหยังก็ลงแต่ข้อยเนาะ
ผัวขี้เหล้าเนาะ
ก็โลดบ่ดีจักอันเว้ย เอาเอ้ย เจ้าอย่าไปอยากรู้เรื่องของไทบ้านหลายเถาะ ผู้ซอยก็บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านก็บ่แม่น อย่าไปอยากรู้หลายคักปานนั้นแหม
ผู้ซอยก็บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านก็บ่แม่น
เออ
เฮ้ย เจ้าบ่รู้ติว่าข้อยนี่คักกว่าผู้ใหญ่บ้านพู้น
รถผู้ โอ้ คักกว่าผู้ใหญ่บ้าน รู้ไปเบิดคุอย่าง
เออ
เออแม่นอยู่ดอก ข้อยรู้จักว่าเจ้ารู้ไปเบิดคุอย่างอยู่ เว้าอิหยังก็ได้ เว้าอิหยังก็ล่ะบ่ฟังความเฮาล่ะเถียงกันอยู่ปับๆอยู่ เว้าก็เว้าเนาะ
หยัง
ชีวิตข้อยบ่ได้ยุ่งยากกับไผเดะ มีแต่หัวปอดเขาล่ะมายุ่งยากกับข้อย
เอ้ย มีแต่เขามายุ่งยากกับเจ้า
เออ
โอ้ยพ่อเฒ่าแสง
เออ
ชีวิตข้อยก็คือกันข้อยก็บ่ได้ยุ่งยากกับผู้ใด
เออ
มีแต่หัวปอดเจ้าน่ะยุ่งยากนำข้อยนะ
<laughs>
เฮ้ย
โอ้ย โลดเว้าอิหยังสิเอาชนะเราจนได้เดะเดี๋ยวนี้โอ้ยโลดงึดหลาย เว้ากับลูกกับเมียนี่จักแม่นเว้ามันยาก ไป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 หาเฮ็ดแนวกินพู้นเฒ่า แซ่บอยู่ดอกมื้อนี้ข้อยหิวคักแล้ว